สวัสดีครับ ร้านซ่อมมือถือขอนแก่นนะครับ ซ่อมจอแตกวันนี้รุ่น S9 นะครับ ลูกค้าหลายๆท่านถามมาว่าลอกจอแล้วจอจะบางลงหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะครับ ลอกจอจอไม่บางลงครับ แต่เราจะลอกกระจกตัวนี้ที่มันแตกออกมา เพื่อที่เราจะใส่กระจกใบใหม่เข้าไปนะครับ ลอกตัวนี้มันก็เป็นหน้ากาว เราก็ลอกออกมา อันนี้นะครับ เป็นเนื้อจอจริงๆนะครับ ตัวนี้จอในก็คือ ใน จอภาพนะครับ ข้างในนี้ แล้วเราก็จะใส่กระจกแผ่นใหม่นะครับ อันนี้คือกระจกใหม่นะครับ ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ กระจกเป็นกระจกหน้าจอของแท้นะครับ ตัวนี้ที่เราลอกออกแล้วเราก็จะใส่กระจกตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นกาวเหมือนที่เราลอกออกมาตอนแรกนะครับ เดี๋ยวจะดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ หลังจากที่เรา เคลียร์กาวเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอของเครื่องล้วนๆนะครับตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ วางกระจกนะครับ วางกระจกที่เราลอกออกไปนะครับ เราทำในห้อง กันฝุ่นนะครับ ในห้อง เครื่องตรงนี้มันจะไม่มีฝุ่นลงไปเลยนะครับ กระจกที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่แทนเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะมีกาวอยู่
ลอกหน้าจอ
เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเครื่องกดสูญญากาศนะครับ เครื่องกดหน้าจอนะครับ
โอเคนะครับทีนี้เราก็นำจอที่เราทำไว้เข้าเครื่องกดจอนะครับนี้ เครื่องแบบนี้แบบพิเศษทำเหมือนในโรงงานเลยนะครับ ก็เราก็ตั้งค่าการทำงานของเครื่องไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็กดให้เครื่องทำงานได้เลยครับ
โอเคนะครับ เครื่องได้ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับ ว่าจอที่เราทำเนี่ย มันได้ไหม อันนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ เราก็ทำการ เทสหน้าจอ นะครับ ลอง ทดสอบทัชสกรีนนะครับ นี่ก็คือ ทัชสกรีนก็ได้ทุกจุดนะครับ ก็พาสนะครับโอเคสีจอ สีแดงสีเขียว สีฟ้า ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ นำเครื่อง เข้าไปในตู้อบ สูญญากาศนะครับตัวนี้ ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับ โอเคครับเพื่อที่เราจะไล่ฟองตัวนี้นะครับ ครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้าตู้อบประมาณ 5-8 นาทีนะครับ เราก็มาเปิดดูนะครับว่า ฟองอากาศหายไปหรือยัง อันนี้คือ โอเคแล้วครับ สวยมากครับ เครื่องตัวนี้ สวยมาก เห็นไหมครับจอสวยมากไม่มีฝุ่นครับ ตัวนี้ สีสวยกระจก ใสเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าถ้าสนใจซ่อมมือถือลอกกระจกจอนะครับ ร้าน Co-mobile ขอนแก่นครับโทร 083-151-8811 นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม